รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับบวกนิ้งและพี่เป็นหนึ่ง พร้อมสาระธรรมหลากหลายในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้เช่นเคยในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้ท่านเจ้าคุณพระวชิรสุเมธี เจ้าอาวาสวัดสนมหมากย่าจังหวัดอุบลราชธานี ยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เราจะนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่งอยู่บนพื้น ก็ถือว่ามีเกียรติด้วยกันทั้งนั้นเพราะเป็นผู้สนใจใฝ่ธรรม จะนั่งสมาธิฟังก็ได้ ลืมตาก็ได้ นั่งหลับก็ได้ไม่เป็นไร หลับให้เป็นนะถ้านั่งหลับให้เป็น กำหนดฟัง แบ่งสติเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่หูส่วนหนึ่งอยู่กับเสียง อยู่กับปัจจุบันคืออยู่กับพองยุบอยู่ใดลมหายใจก็ได้อีกครึ่งหนึ่งก็อยู่กับ เสียงหรือว่าอยู่กับหู ฟังไปสลับกันไปกลับมาเนี่ยก็ไม่ง่วงถ้าจะง่วงก็ง่วงให้มันเป็น อย่าให้มันเป็นหลับให้กลายเป็นดับ ฟังไปฟังไป มันสปาร์กกันนะสติแบบดับปุ๊บลงไป อิ่มโล่งเคยเป็นไหม นะถ้าเคยเป็นแสดงว่า มันหลงภวังค์ ถ้าเป็นแบบนี้เรามาฟังเทศครั้งนี้คุ้มค่าที่สุด นะเราเครียดเราตึงในบ่าในไหล่ในหัวในสมองมาเนี่ย วูบลงไปครั้งหนึ่งเนี่ยโล่งในสมอง บ่าไหล่เคยตึงเคยอะไรหายนะถือว่าคุ้มค่าที่สุด กับการที่เรามาฟังเทศ สติสมบูรณ์แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการที่เราสั่งสมมามากๆนะ จนมาสปาร์กกันที่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่า ประสงค์เรา ไม่มีสิ่งอื่นใดก็ อาศัยความสุข อาศัยธรรมะเป็นปฏิการคุณ ตอบแทน สัพพทานังธรรมทานังชินาติให้ธรรมะชนะการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะให้รู้จักให้ทานที่ถูกต้องได้ก็ต้องได้ฟังธรรมะ จะรู้จักรักษาศีลอานิสงส์ศีลก็ต้องฟังธรรมะ จะได้รู้จักทำประโยชน์ส่วนรวมรู้จักเจริญจิตตภาวนา ก็ต้องอาศัยการฟังและการจัดให้มีการแสดงธรรมเหมือนสถานที่แห่งนี้นี่แหละที่ท่านบอกว่าการให้ธรรมะจึงชนะ เหนือกว่าการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรามาที่นี่ ก็ไม่อยากให้สูญเปล่า เราก็เจริญสมาธิภาวนาไปด้วย ฟังไปด้วย ให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเอง คุณธรรม บางคนว่าเป็นของพี่น้องเป็นของอิสลาม เราไปทางภาคใต้จะเห็นโรงเรียนคุณธรรมพดุงวิทย์อย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมาย ที่จริงแล้วมันไปตามลำดับนะ ศีลธรรมเป็นเบื้องต้นก็คือศีลห้าประการที่พวกเราสมาทานเมื่อตะกี้นี้ล่ะ ฝรั่งเขาก็มีโดยไม่ต้องสมาทาน ศีลข้อที่หนึ่งไม่เบียดเบียน ตนเองและผู้อื่นปาณาติปาตาเวรมณี ตามศัพท์ก็คือว่าไม่ทำชีวิตอื่นให้ตกล่วงไป เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพวกเราอยู่ในเมืองเนี่ยคงไม่มีหรอกที่จะไปผิดศีลข้อนี้ อย่างมากก็ยุงแมลงเท่านั้นล่ะแทบจะไม่ค่อยมีด้วยซ้ำไป แต่ตามบ้านนอกบ้านนานี่ แถวอาตมาเนี่ยมันมีนะ มันก็ต้องมี หาอยู่หากินหาเช้ากินค่ำถ้าบวชหน่อยก็ดีแล้วก็ไม่ได้ทำบาปในข้อนี้ไป ก็คือปาณาติบาต เราก็เลยถือเอาใหญ่ๆเลยว่าไม่เบียดเบียนคนอื่น เบียดเบียนมนุษย์ด้วยกันคนด้วยกัน แต่ก็ไม่แน่นะบางคนร่ำรวยขนาดไหนแล้วมีข่าวติดคุกติดตาราง เบียดเบียนเอาทรัพย์ด้วยความโลภฆ่ากันยิงกันอย่างนี้ก็มี สองอทินนาทาน ไม่ ถือเอาสิ่งของคนอื่น วัตถุสิ่งของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้ ไม่ทั้งไม่เบียดเบียนทั้งไม่ลักไม่ขโมย อันนี้ ในสังคมผู้ดีแล้วก็คงไม่มี สามไม่ประพฤติผิดล่วงเกิน สามีภรรยาคนอื่น ตัวนี้สำคัญ ตัวนี้จะในนอกในเมืองในนามีโดยกันทั้งนั้น ถ้ากิเลสตัวนี้รุนแรง สี่ก็คือไม่ล่วงละเมิด ออกมาทางวาจา การพูดที่มันไปทิ่มแทงเสียดสีคนอื่น ด่าว่าคนอื่นพูดคำหยาบคาย ข้อห้าสำคัญก็คือ ไม่ เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาถ้าผิดข้อนี้สี่ข้อมาผิดหมด จึงสำคัญนะ อันนี้คือศีลธรรม ศีลธรรมจะเป็นพื้นฐาน สมมติว่าเราตื่นขึ้นมาไปทำการทำงานนี้เรามีศีลห้าประกอบนี่ปลอดภัย ไม่ต้องเข็นวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นผู้อยู่บ้านก็สบายอกสบายใจ อยู่ในชาตินี้ก็ สบายใจแคล้วคลาดปลอดภัยไปในชาติหน้าก็มั่นใจตนเองเพราะมีศีล อันนี้คือศีลธรรมนะ เป็นพื้นฐานของทุกศาสนา ต่อมาคือจริยธรรม จริยธรรมคือธรรมที่ควรประพฤติ ทุกหน่วยงานจะมีจริยธรรมประจำหน่วยงานนั้นๆแต่จริยธรรมที่จะนำมากล่าวในวันนี้ก็คือคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สี่ประการ เรียกว่าจริยธรรมหรือธรรมของฆราวาส ฆราวาสธรรมไม่ใช่ว่าเป็นของผู้ที่ครอบครองเรือนสามีภรรยาอย่างเดียวไม่ใช่นะ ฆราวาสธรรม คือธรรมของฆราวาสก็คือพวกเรานี่นะ มีอยู่สี่ข้อ เป็นจริยธรรมก็ได้ หนึ่งสัจจะซื่อสัตย์ จะอยู่ในสังคมไหนก็ตามในหน่วยงานใดก็ตาม ราชการวิสาหกิจอะไรทุกอย่าง ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรนั้นๆต่อบุคคลนั้นๆแม้แต่สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันถ้าไม่ซื่อสัตย์ไม่สัตย์ซื่อต่อกันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หวาดระแวงซึ่งกันและกัน แต่ถ้ามีความซื่อสัตย์ตัวเดียวแล้ว สังคมไหนองค์กรไหน ก็อยู่เป็นสุข สอง ธรรมะ รู้จักข่มจิตข่มใจตัวนี้ก็สำคัญ ข่มใจเวลามันคิดชั่วเวลามันอยากจะทำอยากจะพูดแล้วคนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจคนอื่นไม่สบายใจเราข่มใจไว้ ข่มใจทำดี ไม่อยากมาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยแต่ถึงคราวเวลาติดการติดงานข่มใจขึ้นมา มาแล้วเออนั่งไปสวดมนต์ไปก็รู้สึกสงบอยู่ นี่แหละข่มใจทำดีข่มใจเว้นชั่ว ความชั่วไม่ทำ ข่มใจไว้อันไหนไม่ดีไม่งาม อันนี้แหละคือรู้จักธรรมะ สามก็คือ ขันติ ขันติคืออดทนอดทนต่อคำล่วงเกินของบุคคลอื่น สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน สามีก็ทนต่อคำพูดคำรุนแรงของสามี ยิ่งอายุเยอะขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกๆอยู่ด้วยกันใหม่ๆทำอะไรก็ถูกใจกันไปทั้งหมด พ่อบ้านจะฟังแม่บ้าน อายุเลยห้าสิบขึ้นมา แม่บ้านจะกลัวพ่อบ้าน เพราะว่าจะโลดจะรุนแรงมากขึ้นตามนิสัยของเจ้าของ รู้สึกแม่บ้านจะเงียบนะถ้าห้าสิบปีขึ้นมาแล้ว พูดอะไรดิ้นหน่อยผิดใจพ่อบ้านไปทั้งหมด เราก็ต้องอดทน อาจจะเป็นกรรมก็ได้ช่วงอยู่กันใหม่ๆจนถึง สี่สิบห้าสิบ ปีนี่แม่บ้านใส่อย่างเดียว พอห้าสิบปีขึ้นมาพ่อบ้านเอาคืนมัน ก็เจ้ากันไป จนถึงอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็เออ ก็สบายใจอาจารย์ช่วยพูดให้หน่อยโอ้ยพ่อบ้านนี่พูดอะไรไม่ได้เลยขึ้นทันที นั่นแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเคยพูดกันมาอยู่อย่างนั้นกันมา เข้าใจก็ไม่ทุกข์ใจแล้วล่ะอยู่ด้วยกันไปฆราวาสธรรมอดทนข่มจิตข่มใจไป เวลาเราปฏิบัติธรรม กิเลสมันเกิดขึ้นในใจใช่ไหมพวกเราก็เคยปฏิบัติธรรมเข้าคอร์สเข้าอะไรมา สตินี่จะเป็นตัวตัดที่ดีที่สุดนะ สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในใจเรารู้ทัน เกิดปั๊บรู้ปั๊บเกิดปั๊บรู้ปั๊บขึ้นมาความคิดมันก็จะสั้นเข้าสั้นเข้า นะเราก็จะมีความสุขใช่ไหมในสุขจะไม่ได้ละกิเลสนั่นนะสุขแค่รู้เท่าทันกิเลสเฉยๆ เกิดปั๊บรู้ปั๊บอย่างนี้ มีความสุขนะรู้ทันบ่อยๆรู้ทันบ่อยๆ จนคิดปั๊บ บางคนเคยโกรธ หนึ่งชั่วโมงก็เหลือยี่สิบนาทีสิบนาทีห้านาที ถ้าเราสร้างสติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆนะ จนถึงคิดปั๊บรู้ปั๊บจนถึงขนาดว่าความคิดจะมาเรารู้ก่อนนะ ถ้าแบบนั้นโอ้ยบรมสุขนะความคิดจะมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกจะเข้ามาเรารู้ก่อนแล้วดักมันก่อนแล้ว ความคิดเราก็จะสั้นสมาธิเราก็จะยาว ความสุขจะเกิดขึ้นในขณะที่เรามีสติ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในช่วงห้องเวลาที่จะสร้างสติตลอดล่ะ ข้อต่อมาก็คือ หิริโอตตัปปะ เป็นคุณธรรมของกัลยาณปุถุชน เราอยู่อย่างนี้เนี่ยใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำการทำงาน พบผู้คนใหม่มากหลากหลายเจออารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีมันอยากล่วงเกินศีลธรรมไปบ้าง เราไม่มีสติตัวควบคุม ทำอย่างไรอ่ะหิริโอตตัปปะคุณธรรมข้อที่สองมันจะควบคุมใจเรา อายชั่วกลัวบาปถ้าทำแล้วมันจะผิดศีลผิดธรรมเสียชื่อเสียงแก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ตระกูลแก่ลูก นี่แหละมันจะอาศัยตัวนี้แหละตัวหิริโอตตัปปะเป็นคุณธรรมข้อที่หนึ่ง ในซ้อนอยู่ในตัวธรรมะคือข่มจิตข่มใจแล้วก็อดทน ตัวขันติ อดทนต่อการต่องานคนทุกวันนี้ไม่ค่อยอดทน เรียนก็ไม่ค่อยทนนะ ตามที่ต่างๆเรียนจบมาแล้วที่จะอดทนต่อการทำงานเหมือนแต่ก่อนก็จะไม่ค่อยมี แม้แต่ผู้มาปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันที่จะทนอยู่เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน อดทนกำหนดอดทนนั่งภาวนาจริงๆมันก็ไม่เหมือนยุคแต่ก่อนยุคทุกวันนี้ความอดทนมันน้อย ปัญญามันเยอะกว่าศรัทธา ไม่เหมือนยุคแต่พวกเรายุคแต่พ่อแต่แม่แต่ก่อน ข้อที่สี่ก็คือจาคะจริยธรรมหรือว่า ธรรมะของฆราวาสข้อที่สี่ จาคะสละ สละนี้ไม่ใช่ว่าสละวัตถุสิ่งของอย่างเดียวนะ ไม่งั้นก็คนจนๆไม่มีโอกาสได้จาคะเลย สละอารมณ์สละความรู้สึกที่ไม่ดีไม่งามที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจแล้วก็สละสลัดออก แต่ถ้าเรามีในวัตถุสิ่งของแล้วก็แบ่งปันเจือจานกันออกไป มีแล้วให้มันมีความสุข เราให้มากๆบางคนว่า คนที่เขามีแล้วเขาจึงให้เราไม่มีเราก็ไม่ให้ แล้วคนที่เขาให้เยอะๆแล้วทำไมเขาถึงมียิ่งให้ยิ่งได้ล่ะเพราะดวงทานในใจน่ะมันดึงดูดมา ยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้มา เดินไปที่ไหน คนที่ให้ทานเยอะๆเดินไปด้วยกันเนี่ยเวลาเขาอยากให้เขาอยากให้คนที่ชอบให้นะทั้งๆไม่รู้จักกันเลยเพราะอะไร ดวงจิตดวงทานของเขามันดึงดูดมันเป็นพลังดึงดูด ให้เขาเข้ามาหา คนที่ให้อยู่ตลอดจึงจะไม่ลำบากในเรื่องนี้ นี่คือจาคะ ถ้ามีสี่ข้อนี้ถือว่ามี ประพฤติในจริยธรรมของฆราวาส เมื่อประพฤติในจริยธรรมสี่ข้อนี้ คุณธรรมก็เกิดขึ้นมันเขาเรียกว่าคนมีคุณธรรม ตื่นมาแต่งตัวไปทำการทำงาน ถึงเวลากลับบ้าน ไม่ไปนอก รีดนอกรอยนอกเหนือนอกในไม่ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยไม่ได้ไปมีเมียน้อยเมียมากอะไร กลับมาอยู่กับลูกอยู่ที่บ้านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนั่นคือครอบครัวที่มีศีลธรรมและมีจริยธรรม เขาเรียกว่าคนมีคุณธรรมมันสามอย่างนี้ก็ประสานกัน ตนเองก็ไม่เดือดร้อนครอบครัวก็ไม่เดือดร้อนสังคมก็ไม่เดือดร้อน บางคนว่าโอ้ยถือศีลธรรมคงจะยากจะลำบากไม่ลำบากเลยไม่ยากเลย ทำตัวให้ปกติทุกอย่างคนมีศีลมีธรรม เพราะศีลแปลว่าปกตินะ ปกติ เราตื่นขึ้นมา แต่งเนื้อแต่งตัวไปทำงานนั่งรถไปทำงาน ทำงานด้วยความสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ต่อองค์กร ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใด ไม่ได้ไปสัมมาเลเทเมาอะไรที่ไหน คือดูแลรักษาบริหารร่างกายของตนเอง พักผ่อนเพียงพอกินสิ่งที่มีประโยชน์ ภายในก็คือ รู้จัก สร้างที่อยู่ให้แก่จิตแก่ใจ ด้วยการทำกรรมฐาน หรือนั่งเฉยๆดูตามันจะกระพริบตอนไหนกระพริบปั๊บรู้ปั๊บกระพริบปั๊บรู้ปั๊บอันนี้คือการพักผ่อนเหมือนกัน สมองก็จะโล่งโปร่งสามารถทำงานต่ออื่นได้อีกมากมาย อันนี้ขอเพิ่มให้ก็คือวิหารธรรมเนี่ยธรรมเป็นเครื่องอยู่นะ เราจะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอยู่กับผู้คนไม่มากหลากหลายก็ตามการงานหลากหลาย แต่รู้จักผ่อนคลายรู้จักทำที่พึ่งให้กับตนเอง จนวาระสุดท้ายแม้กระทั่งเราป่วย และเราจะตาย ตอนที่เราป่วย จะมีลูกหลานญาติพี่น้องมาเยี่ยมหรือไม่มาก็ตาม เราจะมีที่พึ่งของเราก็คือลมหายใจ นอนดูเจ้าของ นอนดูเจ้าของหายใจนอนดูเจ้าของป่วยตนเองป่วย จะไม่มีความน้อยอกน้อยใจว่าคนนั้นทำไมไม่มาคนนี้ไปไหน จะมีเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือสติหรือว่าลมหายใจ นอนดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวาระสุดท้าย หากว่าเราไปในขณะนั้น เราก็ไปสู่ที่ดี ไปสู่สถานที่ดี พยากรณ์คติสัมปรายภพของตนเองได้ว่า ไปดีแน่นอนไปอย่างเป็นผู้มีสติ อันนี้คือวิหารธรรมที่พวกเราควรที่จะสร้างให้มีในตนเอง โลกไม่ให้ซ้ำธรรมไม่ให้ขุ่นทางโลกเราก็ทำไปทำหน้าที่การงานของเราไป เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวไปทางธรรมแล้วก็อย่างที่ว่ามานะศีลธรรมเราก็มีแล้วจริยธรรมและเรียกว่าเป็นคนมีคุณธรรม ที่จะติดตัวตามตนเราไปต่อไปนำทรงจิตของเราไปสู่สถานที่เดียวก็คือวิหารธรรม ฝึกไว้ดีๆเหมือนเราตกจากที่สูง ตอนนี้ อยู่ที่นี่ตอนนี้เราปรารถนาที่ใดมันจะไปที่นั้นได้ ตามธรรมะที่พวกเราศึกษามานะสังขารูปปฏิธรรมนะการอธิษฐานจิตให้เกิดความสำเร็จ ศรัทธาศีลจาคะสุตตะจาคะปัญญา ตอนที่เรายังมีร่างกายอยู่นี่ เหมือนเรากระโดดจากตึกนี้จะไปสู่ตึกนี้เราสามารถกระโดดไปได้เราเหยียบยันแล้วก็กระโดดไปได้ แต่เมื่อจิตมันออกจากร่างนะมันมีวิธียันได้บ้าง มันจะล่องลอยไป ไปไหนล่ะทีนี้ ไม่มีจุดหมาย แต่ถ้าเราสร้างสติไว้ดีๆสตินั่นแหละจะเป็นตัวนำไป จะเป็นตัวนำไปทีนี้ เราจึงต้องสร้างวิหารธรรมทำเป็นเครื่องอยู่ในจิตในใจของเราให้ได้อยู่ในชาตินี้แล้วก็ไม่ทุกข์มาก มีสติคุ้มครองจิตตนเองอยู่อัตตคุตโตสติมาสุขังภิกขุวิหาหิสิพระพุทธเจ้า ภิกษุมีสติคุ้มครองตน มีความสุขทุกเมื่อ จากโลกนี้ไปไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า เราก็จะมี คติสุคติเป็นที่ไปในภายภาคหน้า หรือ ดีไม่ดีก็ชีวิตสมสีสี ขณะที่วาระสุดท้ายจะมาถึง กายแล้วก็แตกดับ กิเลสบางตัวเราก็ดับไปด้วย ได้กำไร มีแต่ได้กับได้ถ้าเราสร้างสติไว้เรื่อยๆเรื่อยๆจึงขอฝากในเรื่องของสติสัมปชัญญะ เราทำไว้ตอนนี้สมมติว่าตอนนี้บางคนอายุห้าสิบปี ไปถึงแปดสิบปีตายหรือเก้าสิบปีตาย เชื่อว่าได้ผลแน่นอน เก็บเล็กผสมน้อยเดินไปเดินมารู้ตัวตลอด รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดเอาสองอย่างนี้ก็พอหยิบนั่นจับนี่รู้ ใจนึกคิดรู้ หลุดบ้างเผลอบ้างไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆยี่สิบปีสามสิบปี ถ้าเราทำต่อเนื่องอยู่นี้ได้ผลแน่นอน และจะมีมรรคผลพระนิพพานเป็นที่สุดไม่ชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตามเอาละกล่าวธรรมะมาสมควรแก่เวลา จึงขออนุโมทนาสาธุการ ท้ายที่สุดนี้ขอทุกท่าน ซึ่งเป็นผู้มีทั้งศีลธรรมและก็ให้มีต่อๆไป มีจริยธรรมฝากไว้ สัจธรรมขันติจาคะธรรมของฆราวาสขอให้มีในจิตในใจและประพฤติเป็นจริยธรรมจนกลายเป็นคุณธรรม และขอให้มีวิหารธรรมด้วยการสร้างสมสติสัมปชัญญะ อันจะคุ้มครองจิตตนเองทั้งยังมีชีวิตอยู่และเมื่อลาลับจากโลกนี้ไปจะมีมรรคผลพระนิพพานเป็นที่หมายจึงขออนุโมทนาสาธุการขอทุกท่านทุกคนได้เจริญในธรรมของพระสัมมายิ่งยิ่งขึ้น จนถึงที่สุดแห่งทุกข์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานดับทุกข์ทางใจตนเองได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เชื่อว่าสารธรรมในครั้งนี้จะช่วยให้ทุกท่านครองชีวิตโดยธรรมกันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งจะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ ธรรมาภิวัฒน์วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธพรหมยานจังหวัดฉะเชิงเทราจะมาช่วยป้องกันใจให้ไกลทุกข์และจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านพุทธบริษัททุกท่านนะก็พระอาจารย์มาให้แรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้ในหัวข้อ เราจะป้องกันใจเราอย่างไรให้ไกลทุกข์การป้องกันใจให้ไกลจากความทุกข์เราต้องมาเรียนรู้เรื่องของความทุกข์ก่อนว่าความทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไรพระพุทธเจ้าของเราสอนมีเหตุมีผล ทั้งปวง ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้นคือคำว่าทุกข์แปลว่าสิ่งที่ทนได้ยากทุกข์ที่เกิดจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายทุกข์ที่เกิดจากการพัดพรากของที่รักที่หวงทุกข์ที่เกิดจากความไม่สบายกายไม่สบายใจทุกข์ที่เกิดจากความคับแค้นใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดขึ้นแล้วเป็นทุกข์ที่เราหาทางออกได้ยากถ้าหากพวกเราจะทำใจให้พ้นจากทุกข์นั้นเราต้องยอมรับความจริงของโลกใบนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงและดับสลายไป สิ่งใดที่เราไม่เคยทำไว้สิ่งนั้นย่อมไม่เกิดกับเราฉะนั้นหากว่าเรามีความทุกข์เกิดขึ้นจงบำรุงใจด้วยคุณงามความดีของพระพุทธศาสนาเข้ามาทดแทนกันถ้าเราทุกข์ใจเรื่องการเงินก็ขอให้ทุกคนจงตั้งใจทำทานด้วยดีถ้าเราทุกข์ใจเรื่องสุขภาพและครอบครัวหรือรวมถึงสังคมก็ขอให้ทุกคนตั้งใจรักษาศีลด้วยดีถ้าใครทุกข์ใจเพราะเจอปัญหามืดแปดด้านความกังวลใจต่างๆก็ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติภาวนาแม้วันละน้อยสามนาทีห้านาทีก็จะสามารถดำรงใจของเราให้พ้นจากความทุกข์ได้และมีหัวใจของเราอยู่อย่างหนึ่งที่จะบำบัดความทุกข์ได้ขอทุกคนจงรับทราบไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้สักวินาทีเดียวไม่มีเรื่องบังเอิญสิ่งใดที่เราไม่เคยทำมาสิ่งนั้นจะไม่เกิดกับเราเป็นเด็ดขาดฉะนั้นถ้าคิดทุกคนยังคิดว่าเราไม่รู้ว่าเราเกิดกี่ชาติทำอะไรมาบ้างจงมาตั้งใจทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดคำว่าปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราทำวันนี้เป็นปัจจุบันปัจจุบันในวันนี้ก็จะกลายเป็นอดีตของวันพรุ่งนี้และส่งผลไปในอนาคตคือวันข้างหน้าดังนั้นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จและมีความสุขก็เกิดจากบุญที่เราทำมา สิ่งที่เป็นทุกข์ก็เกิดจากเคราะห์กรรมที่เราทำมาแต่หากว่าเราต้องการจะพ้นจากความทุกข์เราก็จงตั้งใจลดละหลีกเลี่ยงเหตุของวิบากกรรมอันมีศีลทั้งห้าข้อเป็นต้นเหตุและโยมจะไม่ทุกข์อะไรเลยเราเลิกฆ่าสัตว์เราก็ไม่ทุกข์กับสุขภาพและการเจ็บป่วยเราเลิกลักทรัพย์ฉ้อโกงเราก็จะไม่ได้รับความกระทบกระเทือนจากเรื่องของทรัพย์สินเช่นไฟไหม้บ้านน้ำท่วมบ้านพายุพัดบ้านพังโดนฉ้อโกงคนยืมแล้วไม่คืนอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราไม่ผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารลูกสามีจะรักกันและสามัคคีถ้าเราไม่ผิดมุสาวาทเราจะเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเครดิตดีกับสังคมถ้าเราไม่ดื่มสุราเราก็จะไม่มีความทุกข์เรื่องสมองฝ่อเรียนไม่ทันเพื่อนจิตเราก็จะแจ่มใสนั่นเองฉะนั้นเหตุต่างๆเหล่านี้มีเหตุจึงมีผลขอทุกท่านจงรักษาใจให้มีความสุขดังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าสจิตตะปริโยทปนังขอท่านทั้งหลายจงรักษาใจให้มีความสุขและแจ่มใสไว้เสมอเพราะพระองค์ทราบดีว่าถ้าทุกคนมีใจที่แจ่มใสแล้วความทุกข์จะยังมาไม่ถึงและทุกคนจะตั้งใจทำความดีอย่างสมบูรณ์นั่นเองก็ขอเจริญพรกับทุกท่านที่ตั้งใจฟังในธรรมะตอนนี้ขอเจริญพรทุกท่านทุกประการ
สัปดาห์หน้ารายการของเราจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งใดอีกบ้างรอติดตามกันให้ได้นะคะที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องโบงเงงต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า ธรรมรักษานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ